สวัสดีค่ะ วันนี้นะอยู่กับเซลปูที่ Easy Car คลองหลวงนะ วันนี้นะ Easy Car เขาปรับราคาลดลงนะ ถึง 4 คันเลย เดี๋ยวเซลปูพาไปดูว่ามีคันไหนบ้าง ตามมาเลยจ้า เริ่มที่คันนี้เลยนะคะ คันนี้นะเป็นเจ้า Isuzu X Series นะ ปี 2015 ราคาขายนะอยู่ที่ 449,000 บาทนะ แต่วันนี้นะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะ รับส่วนลดไปเลย 20,000 บาท เหลือเพียง 429,000 บาท ได้ปีใหม่ด้วยและเป็น X Series ด้วยนะคะ ส่งเพียงแค่ 8,400 7 ปี 84 งวดเอง เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปไปเลยจ้า มาต่อกันที่คันนี้เลยจ้า คันนี้นะคะก็เป็นเจ้า Isuzu นะ X Series ปี 2015 นะ ราคาขายนะ 469,000 บาท แต่วันนี้นะ เหลือเพียงแค่ 429,000 บาท ค่างวดจะอยู่ที่ 8,400 บาท ส่งอยู่ที่ 7 ปี 84 งวด รับส่วนลดไปเลย 40,000 บาทนะสำหรับคันนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปเลย มาค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น 7 ที่นั่งนะคะเป็น Fortuner นะคะ ราคาขายราคาเก่านะอยู่ที่ 649,000 บาทนะ แต่วันนี้นะได้รับส่วนลดไปเลยนะ เหลือเพียงแค่ 599,000 บาท ค่างวดน่าจะอยู่ที่ 11,900 บาทเองนะ ส่งอยู่ที่ 7 ปี 84 งวดนะ เดี๋ยวเราไปเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่ารถเยอะมากนะ เป็นเจ้า Honda Jazz นะ GE ปี 2012 นะ ราคาเก่าอยู่ที่ 369,000 บาท แต่วันนี้นะเหลือเพียงแค่ 299,000 บาท ค่างวดจะอยู่เพียงแค่ 5,900 บาทนะ ส่งอยู่ที่ 7 ปี 84 งวดนะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้รถจริงๆนะ วันนี้ Easy Car เราลดจริงๆนะ ท่านไหนที่สนใจนะ ก็อย่าลืมฝากเบอร์ไว้ในคลิปนี้นะจ๊ะ